สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ <coughs> คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธนู ลัคนาธนูนะคะ ประจำช่วงวันที่ 15-31 ธันวาคมนี้ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันที่คนโสดนะคะ สถานการณ์คนโสด จะเป็นอย่างไรบ้าง ชาวธนู คนโสด The Fool สามดาบ Ace of Pentacles โอ้ Lovers หกเหรียญ มองว่านะคะ ความหลั่นล้าของคุณยังคงหลั่นล้าต่อไป แต่จะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคนนะคะ มาให้คุณได้เลือก ซึ่งทำให้คุณรู้สึกดีทั้งสองคนเลย แต่ประเด็นคือคุณไม่รู้จะเลือกคนไหนนะคะ มันมาพร้อมความช่วยเหลือมาพร้อมความรู้สึกดีๆทั้งสองคนหรืออาจจะมากกว่านั้น แต่มองว่าคือไม่ต่ำกว่าหนึ่งคนแน่ๆนะคะ จะเข้ามาให้เป็นช้อยให้แก่คุณ แล้วคุณก็หนักอกหนักใจนะ จะเลือกใครดี จะยังไงดี นะคะ ไม่รู้จะยังไงกับใครดี แต่คือรู้สึกดีทั้งสองคนนะคะ ทีนี้เราขอหนึ่งคนที่เด่นที่สุดเลยนะคะ เด่นที่สุด สถานการณ์เขาเป็นยังไง สถานการณ์เขามีคนอื่นไหม เก้าดาบ ดูเขาซีเรียสนะ หรือเขาผ่านเรื่องราวที่มันไม่โอเคมานะคะ Empress เก้าเหรียญ The Sun เคซีดาบ คนคนนี้ดูเขาซีเรียสกับเรื่องราวของความรัก ไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จเรื่องความรักเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้เขาก็ยังโสด เขาก็คือเข้าหาคุณนั่นแหละ หรืออาจจะเป็นตัวคุณที่เข้าหาเขา ไม่มีไพ่ธาตุขึ้นมาเลยนะคะ ดังนั้นไม่สามารถที่จะบอกได้เลยว่าน่าจะเป็นธาตุไหนเนาะ โอเค แล้วแต่ว่ามันมี The Sun เข้ามา คือเขาอยากจะเริ่มต้นกับคุณนะ เขาอยากจะเข้ามาพูดคุยแล้วก็สานความสัมพันธ์ เพราะเขาเป็นคนที่จริงจังเรื่องความรัก แต่สิ่งที่เห็นคือสี่ดาว คือเขาก็ทำอะไรไม่ได้มาก เพราะว่า action ในฝั่งคุณที่ส่งมาที่เขาเนี่ย พลังหรือความรู้สึกอะไรต่างๆ บางอย่างอะทำให้เขารู้สึกว่ามันนิ่งนะคะ มันยังมองไม่เห็นอนาคต มันยัง มันยังไม่ชัดเจนในหลายๆส่วน ดังนั้นสิ่งที่เขาทำได้ก็คือนิ่งนะคะ นิ่งแล้วก็ดูว่าคุณจะอะไรยังไงกับเขา คุณจะคุยกับเขามากกว่านี้ หรือว่าคุณจะชัดเจน หรือคุณจะมีการนัดเดทอะไรกันหรือเปล่า โน่นนั่นนี่นะคะ คือมองว่าตัวคุณจะต้องเป็นฝ่าย take action ให้เขาได้เห็น เขาจึงจะมีการ action ตอบนะคะ reaction ตอบนั่นเอง ทีนี้เรามาดูความรู้สึก คนคนนี้เขารู้สึกกับคุณแค่ไหน แต่จากที่ดูอะสถานการณ์ของเขาอะเขาเป็นคนที่จริงจังอะกับความรัก ถ้าคุณเลือกคนคนนี้คุณก็ ถ้ามันแบบว่าเข้ากันได้ มองว่าคบกันได้แหละ แต่เดี๋ยวดูก่อน อีกแล้วนะ หลายรอบ หลายรอบแล้วนะสำหรับนี้นะ ร่วงบ่อยเหลือเกิน โอเค เขา นะคะ รู้สึกยังไงกับคุณ 5ถ้วย 8ดาบ เขากลัว High Priestess เขารู้สึก คนคนนี้เขามีเซนส์อะไรบางอย่าง เขารู้สึกว่า คุณคล้ายๆกับคนเก่าของเขา หรือคล้ายกับอดีตของเขา ที่เขาเพิ่งเดินจากมา เขาก็เลยรู้สึกว่า เขาไม่อยากคาดหวังอะไรมากมายในตัวคุณ เอาอีก เขารู้สึกยังไง Ace of Swords Page of Wands นะคะ Magician The Sun เขาก็รู้สึกที่ดีกับคุณ อยากเริ่มต้นกับคุณ แต่ในการเริ่มต้นน่ะมันมีปัญหา ปัญหาก็คือเซนส์ที่เขาบอกนั่นแหละ ว่าคุณน่าจะมีอะไรบางอย่างที่เหมือนคนเก่าของเขาที่ทำให้เขาเสียใจ หรืออย่างที่บอกว่าคุณอาจจะมีตัวเลือก ซึ่งไม่ได้บอกเขา ไม่ได้มีการอะไรชัดเจนออกมาให้เขาได้รู้ แต่เขารู้สึกได้ว่าคุณมีอะไรบางอย่างที่ปกปิดเขาอยู่นะคะ แต่คนคนนี้ ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์หรือธนูนะคะ เขาจริงจัง ถ้าเขารักเขาจริงจัง เขาทุ่มเท เขาทำทุกอย่างเพื่อความรักเสมอ คนคนนี้ หรือไพ่จะสลับกันได้ เดี๋ยวดูซิว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา The Fool คุณยังลันลาอยู่เลย 10 ดาบ คุณกลัวว่าคุณจะไปทำให้เขาเจ็บเหมือนกันนะ เนี่ย 10 ดาบนะคะ ขึ้นมานะคะ King of Pentacles แล้วก็ 6 เหรียญ คือคุณยังไม่ชัวร์ คุณยังโฮอยู่สองคนสองฝ่ายนะคะ ตัวเลือกที่มี คุณกลัวว่าคุณจะทำให้เขาเจ็บ ด้วยความที่คุณยังไม่แน่ใจ ยังไงต่อ คุณก็ซีเรียสนะ คุณก็เครียดเหมือนกัน คุณก็ไม่อยากทำร้ายใคร เขาก็ไม่อยากถูกทำร้าย ดังนั้น ต้องมาหาทางออกแล้วแหละ เนี่ย จะเลือกใครดี สามไม้เท้า จะเลือกคนไหนดีนะคะ ก็อย่าไปให้ความหวังเขา อย่าให้ความหวังใคร แต่คือคุยไปในลักษณะของความเป็นเพื่อนไปก่อนก็ได้ ในลักษณะที่เราจะได้เรียนรู้ว่าเขานิสัยยังไง ข้อร้ายของเขา ข้อเสียของเขาเป็นยังไง ข้อดีเขายังไง ข้อดีเรายังไง ข้อดีข้อเสียเรายังไงนะคะ แล้วถ้ารู้สึกว่าเรารับข้อเสียเขาไม่ได้ เราก็คุยเป็นเพื่อนไป หรือไม่ก็ถอยห่างมาก็ได้ หรือถ้าคุณรู้สึกว่าคุณรู้สึกดีกับเขา รู้สึกชอบข้อดี ข้อเสียเขาเนี่ยรับได้ ก็ค่อยไปต่อในระดับหนึ่งนะคะ มันเป็นลักษณะนี้ คัดเถิบถอยออกมา จากการที่จะไปเดทก็คงจะคุยในลักษณะที่จะได้รู้จักตัวตนของกันและกันมากขึ้นในทางนี้น่าจะโอเคมากกว่านะ ต่อไปนะคะ ไพ่สรุปเลย 6 นาทีละ ไพ่สรุปเลยแล้วกันนะคะ Ace of Cups คนโสดมีคนรักเข้ามาแน่นอน เข้ามามากกว่า1คนอย่างที่บอกนะคะ แล้วก็มีคนที่ไม่ถูกใจด้วย นี่คนที่ถูกใจก็มีนะคะ โอ้โห เสน่ห์แรงเวอร์อะธนูคุณคือแบบว่าผู้ทรงเสน่ห์ในช่วงของ 15 วันส่งท้ายปีนะ คุณจะต้องมีคนไปเคาน์ดาวน์แน่ๆ คุณจะต้องมีคนไปเที่ยวแบบว่าคริสต์มาสแน่นอนนะคะ ต่างๆ สวีทมีแน่นอน มีเข้ามาชัวร์ เพราะไพ่มันขึ้นแนวนี้ แต่อาจจะไม่ตรงกับทุกคนเนาะ อย่างที่บอกว่ามันก็เป็นดวงโดยรวมนะ คะ เข้มซี่ คิดยังไง แค่เธอที่ต้องการ เขาอยากได้แค่คุณ แต่คุณอยากได้ใครหวั่นไหว ก็หวั่นไหวหมดอะ แต่แค่บางคนนะ แต่ดูแล้วอะมันต้องสองคนน่ะ มันไม่ต่ำกว่าหนึ่งแน่นอนอะ ไพ่ขึ้นมาขนาดนี้นะคะ ให้ความรัก Calling in your soulmate New love นะมีรักใหม่เข้ามา This could be the one เป็นคนที่ใช่ด้วย ไอในตัวเลือกที่เข้ามาเนี่ย มันจะมีคนที่ใช่อยู่หนึ่งนะคะ เป็นคนที่คุณเคยขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับคนรักคู่ที่ดี หรือว่าเป็นเรื่องของเนื้อคู่นะคะ ก็น่าจะมาใน 15 วันนี้แหละนะคะ โอเคค่ะ คนโสดก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ คนมีคู่สถานการณ์ฝั่งของคุณนะคะ 7 เหรียญนะคะ King of Pentacles นะคะ 5 ถ้วยนะคะ 2 ไม้เท้านะคะ แล้วก็ Nine of Wands นะ ในที่นี้คนที่เด่นจะเป็นชาวธาตุไฟและชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภหรือกันย์นะคะ แล้วก็ เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ ตัวคุณเหมือนน่าจะเพิ่งคบกันหรือเปล่าในบางคนในที่นี้นะคะกำลังดูใจแบบคบกันนั่นแหละนะ ก็ดูตัวตนเขาอยู่หรือสังเกตเกี่ยวกับตัวเขานะคะ ว่าเหมือนมีอะไรผิดปกติไปสักอย่างหนึ่ง เหมือนคุณสัมผัสได้นะคะ น่าจะเป็นเรื่องของ ตัวเลือกหรือเปล่าหรืออะไรสักอย่างบางคนนะคะ เป็นคนที่คบกันทางไกล นะคะ อยู่ไกลกันนะคะ คนละจังหวัดคนละอำเภอ หรืออาจจะเป็นวัฒนธรรมที่ต่างกันก็แล้วแต่นะคะ แต่เรื่องของสถานการณ์ของชาวธนูคนมีคู่เนี่ย มันมีเรื่องอะไรบางอย่างให้คุณกลับไปคิดหวนถึงเรื่องเก่าๆนะคะ หรือขุดเรื่องเก่าๆขึ้นมาคิดแล้วก็หน่อยนะคะ ทีนี้คนรักของคุณเป็นยังไง King of Cup โอ้ King of Wands 10 ดาบ โอ้โห Ace of Wands Hierophant มันมีแต่ไพ่บุคคล น่าจะเจอกับคนเยอะ dealing กับคนเยอะ มันเป็นไพ่เด่นเรื่องงาน อาจจะค่อนข้าง เหมือนต้องปั่นงานจนไม่มีเวลาให้ความรักก็เป็นไปได้เหมือนกัน นะคะ 10 ดาบอาจจะเป็นเรื่องของแผลเก่าที่เคยมีปัญหากับคุณมาก่อนหน้านี้ แล้วตัวคุณเหมือนจะยังไม่ไว้ใจเขาดี ดังนั้นก็เลยแอบแอบส่องแอบแอบดูแบบดูสถานการณ์ดูตัวเขาว่าเขามีพฤติกรรมอะไรยังไงบ้างนะคะ แต่ในฝั่งของเขานั้นเขาค่อนข้างเหนื่อย เขาค่อนข้างเหนื่อยเลย ที่เขาจะต้องรับมือในหลายๆส่วน แล้วเขาก็ยัง balance มันยังไม่ได้เท่าไหร่ นะคะ ทีนี้เรามาดูความรู้สึก มาดูซิว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณTower Ace of Cups Page of Pentacles Judgment 9 เหรียญ มันไม่มีเวลาในการเติมเต็มกันเลยอะ หรือความรักมันมีอะไรขาดไปสักอย่างในความสัมพันธ์ แทนที่จะได้เติมเต็ม มีเกี่ยวกับ เดี๋ยวนะ ทำไมถึงเป็น Ace of Cups เป็นความรักครั้งใหม่หรือเป็นตัวเลือกใหม่ที่เข้ามาในความสัมพันธ์ เป็นคนจากที่ทำงานเป็นชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภหรือกันย์ ตรงนี้แหละมันทำให้คุณรู้สึกว่าเบื่อหน่าย ความสัมพันธ์หรือตัวเขาค่อนข้างที่จะ เฉยชาไปหรือเบื่อหน่ายในความสัมพันธ์ นะคะ แล้วเขารับคนนั้นเข้ามาหรือเปล่าหรือยังไง เขายังไงกับคนนั้น เขาไม่เอาอะไรนะ จริงๆแล้วอ่ะ เขาก็ทำตัวเฉยๆ ไม่ได้ มีการตอบโต้อะไรมากมาย แต่เขารู้สึกว่าในเรื่องของความรักใน 15 วันดังกล่าวเนี่ยนะคะ ไม่ค่อยโอเคกับเขาเลย เขาเหนื่อย เขาเหนื่อย แล้วความรักระหว่างคุณกับเขามันต้องการการเติมเต็ม เพราะมันขาดอะไรส่วนหนึ่งไปนะคะ มันเป็นความเหนื่อย เป็นความเบื่อ โดยที่เหมือนปัจจัยรอบด้านมันเข้ามากระทบนะคะ ก็เลยทำให้เกิดกับเป็นความรู้สึกแนวนี้ เขามองคุณยังไง Emperor นะโอเค 10 ถ้วย มันเป็นความรักที่เต็มไปด้วยความอึดอัดและกดดัน เหมือนจะมีความสุข แต่เขาก็รู้สึกอึดอัดไปในเวลาเดียวกัน คุณรู้สึกยังไง กับความสัมพันธ์นี้ 10 ดาบ <coughs> เจ็บปวดด้วยคำพูดนะคะ เจ็บปวดจากคำพูดของกันและกันเนี่ยแหละ ไม่ใช่จากใครที่ไหน นะคะ เป็นคำพูดที่ทิ่มแทงใจกันเองนะคะ Wheel of Fortune เข้ามามองว่าน่าจะมีอะไรที่ มีเกณฑ์ที่จะน่าเปลี่ยนไป ในทิศทางที่ดีขึ้น อาจจะอ่อนข้อลง อาจจะรู้สึกเบาลง ที่แข็งอยู่ก็คืออ่อนลงอะไรประมาณนี้นะคะ มันถึงจะทำให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อได้ นะคะ แข็งไปก็เท่านั้นน่ะ หรือส่องดูพฤติกรรมเขาไปก็เท่านั้น ถ้าเราไม่มีการปรับการแก้ จะให้เขาแก้อยู่ฝ่ายเดียวมันก็ไม่ได้นะ หรือไพ่อาจจะสลับกันก็ตามนะคะ ต่อไป บทสรุป Knight of Cups Knight of Pentacles The World นะคะ การที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันเริ่มต้นใหม่ที่ดีมันต้อง balance กันนะคะ balance สมดุลทั้งเราทั้งเขานะคะ การทุ่มเทต้องมีทั้งคู่ไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ระวังในเรื่องของการหึงหวง การคิดมาก ความคิดความเครียดนะคะ ส่งผลต่อความสัมพันธ์ได้เช่นเดียวกันนะคะ พยายามเป็นน้ำ พยายามไหลไหลลื่นไปตามสายน้ำนะคะ อย่าพยายามแบบ ขวางทางน้ำจะยิ่งเหนื่อย นะคะ ไพ่แล้วอันนี้ move on move on ในความสัมพันธ์ ล็อกดาวน์มีเรื่องบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันมีอะไรที่มันไม่จริงอยู่ ยังไม่ลืมเธอ แสดงว่าถ้าคุณกับเขาเนี่ย เคยมีปัญหาเรื่องมือที่สามกันมาก่อน แล้วก็เลิกกันไปแล้วเนี่ย มีเกณฑ์ที่อาจจะมีการนึกถึงบ้างเกี่ยวกับคนเก่า คือมือที่สามคนนั้น นะคะ แต่ว่าถามว่ามันจะมีเข้ามาในความสัมพันธ์อีกไหม มันจะเป็นในเรื่องของความคิดของเรามากกว่านะคะ คนนั้นอะไม่ได้กลับมาหรอก นะคะ แต่เป็นความคิดของเราเนี่ยแหละสำคัญที่สุด นะคะ โอเค คนเดี๋ยวยังไม่จบลืมไพ่นะคะ ไพ่ความรัก จะจบคลิปแล้ว โอ้ เห็นไหม not enough attraction แบบ chemistry นะแรงดึงดูดเคมีหรือความรู้สึกระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันน้อยลง นะคะ มันจืดจาง คุณจะต้องเติมสักหน่อย wedding บางคนแต่งงานกันไปแล้วนะ romantic feeling นะคะ เหมือนไพ่มาบอกว่าคุณกับเขาเนี่ย ต้องเติม romantic feeling เข้าไปในความสัมพันธ์มันจะได้ไปกับอยู่กันต่อได้อะนะคะ อย่ายึดถือในทิฏฐิ อย่ายึดถือในอะไรที่แบบว่า อารมณ์ตัวเองหรือความรู้สึกว่าเราชนะเขาแพ้หรือเราแพ้เขาชนะหรืออะไร มันไม่มีในความสัมพันธ์ดังนั้น ถ้าเรายังรู้สึกว่ายังอยากให้ความสัมพันธ์นี้คงอยู่นะคะ ก็ต้องลดทิฐินะคะ แล้วก็เติมความโรแมนติกเข้าไปในความสัมพันธ์นั่นเอง โอเค คนมีคู่ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน 7 ไม้เท้านะคะ Nine of Wands Page of Wands 8 เหรียญ โอ้ Nine of Wands นะคะ พัวพันอยู่กับชาวธาตุไฟ ไฟนี่เด่นมากเลยนะ อาจจะเป็นธาตุไฟด้วยกันเองเนี่ยแหละนะคะ หรืออาจจะเป็นคนจากที่ทำงานก็ได้นะคะ เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในลัคนานะคะ ราศีหรือดาวศุกร์ ความรักระหว่างคุณกับเขา ความสัมพันธ์ช่วงนี้มันมีอะไร กั้นกันอยู่ระหว่างคุณกับเขา งอนกันอยู่หรือเปล่า หรือโกรธกันอยู่ หรือรู้สึกว่า ปัญหาเกี่ยวกับคนรอบข้างนี่แหละ ที่แบบว่ามาทำให้ความสัมพันธ์มันมีปัญหานะ เกี่ยวกับคนรอบข้าง แล้วก็เกี่ยวกับตัวคุณด้วย สองคนนะคะ คุณพยายามเดินหน้าเต็มที่ เดินหน้าในคือเหมือนกับว่าทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดอะส่วนตัวเขาจะยังไงก็ช่างมัน ฉันทำดีที่สุดไว้ก่อนนะคะ แล้วฝั่งเขา เป็นยังไง สองเหรียญนะคะ สองเหรียญนะคะ ประคับประคอง หรือสองใจสักอย่าง โอเค สองใจแล้วแหละอย่างเงี้ย โอเคค่ะ เขามีความลับที่ปกปิดเราอยู่ เขามีแผนที่จะเดินทางหรือมีการท่องเที่ยวเกิดขึ้น นะคะ แล้วเขาจะได้เจอคนใหม่จากการเดินทาง หรือจากการทำงานของเขาก็ได้นะ ถ้าเขาทำงานแล้วต้องมีการเดินทางไกลๆ หรืออาจจะเจอตาม BTS อะไรประมาณเนี้ย สมมุตินะคะ แล้วก็ได้คุยกันนะ เขามีความลับบางอย่างที่ปกปิดเราอยู่ แต่ว่าเขาก็ยังประคองประคองอยู่ ประคองคุณ ก็คือไม่ได้ปล่อยคุณหรอกนะคะ คนใหม่ก็เก็บไว้คุยเนาะ โอเค ทีนี้เรามาดูความรู้สึกของเขา เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ในช่วง 15 วันนี้ Love Ace of Cup ก็รู้สึกดีกับคุณแหละ แต่รู้สึกว่า มันเหมือนมีปัญหาอะไรสักอย่าง The World ก็เป็นไพ่ที่ดีนะ ว่าเขาก็รู้สึกว่าเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณ แต่เหมือนมันมีอะไรบางอย่างมากั้น คือความรู้สึก แย่ๆ หรือความรู้สึกอะไรอะขอดูซิ5ถ้วยเนี่ย Magician The Sun Queen of Pentacles คือความรู้สึกที่ตัวเขาเองแหละนะ ใจนึงก็อยากจะเริ่มต้นกับคุณ แต่เห็นไหมสองไม้คือตัวเลือก สองจิตสองใจ หนึ่งใจหนึ่งใจ นะคะ อยากเก็บไว้หมด ถามว่าเขารักเขาแคร์ไหม เขาก็รักเขาแคร์ แต่ว่าแค่บางครั้งบางทีเนี่ย เขาไม่ค่อยมี action อะไรเท่าไหร่ จะเป็นในเรื่องของความคิดซะมากกว่า เขาจะพูดนั่นพูดนี่พูดโน่น แต่เขาทำได้แค่สมมุติเขาพูดไปแบบ 80% เลย แต่สิ่งที่เขาทำได้แค่ 20% อะไรประมาณเนี้ยนะคะ ทำได้ในความสัมพันธ์อ่ะ หรือทำตามที่เขาพูดอ่ะ ได้แค่ 20% แล้วคุณรู้สึกยังไงกับเขา คุณน้อยใจ นอย เหนื่อย นิ่ง Strength คุณก็อยากที่จะได้เขามาครอบครองแหละ อยากที่จะเป็นเจ้าของ อยากที่จะคบกันจริงจัง แต่ Temperance คือมันมีอะไรบางอย่างในตัวคุณและเขาที่แตกต่างกัน ที่มันยังเข้ากันไม่ได้ ที่มันอะไรสักอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่า มันยังไม่สามารถ commitment ได้ ขอดูตัวเขาหน่อยสิ เขามองคุณยังไง Page of Pentacles คนที่รู้สึกดี แต่ยังไม่ถึงกับรักมากขนาดนั้นน่ะ ยังเป็นในลักษณะของตัวเลือกอยู่ ยังเป็นตำแหน่งที่ 1 2 3 ประมาณนี้ The Moon 8ถ้วยอีก โอ้โห มันจะมีเรื่องเข้ามานะคะ เดี๋ยวมันจะมีเรื่องเข้ามา เกี่ยวกับคนใหม่ แล้วเขาจะหาข้ออ้าง ที่จะทำให้รู้สึกว่าเขารู้สึกอึดอัดกับความสัมพันธ์ตรงนี้จังเลย อึดอัดกับเธอจัง อึดอัดกับคำพูดของเธอนู่นนั่นนี่ แล้วก็เดินออกไปเพื่อเจอคนใหม่ มันจะมีข้ออ้างประมาณนี้เกิดขึ้นนะคะ อาจจะเป็นช่วงปลายๆ คำทำนายก็เป็นไปได้นะ ทีนี้เรามาดูบทสรุปเลยดีกว่า บทสรุปนะคะ บทสรุป ตัวเลือกค่ะ เพจซับซ้อน สี่ไม้เท้า คนคนหนึ่งก็อยากจะคบ อยากจะจริงจัง ก็กำลังดูดูอยู่ แต่อย่าพยายามไปคุมเขานะ เพราะเขาเนี่ย ยังไม่ยอม ที่จะคอมมิตเมนต์ แล้วก็ยังไม่ยอมให้ใครมาคุมใครเขาทั้งนั้นนะคะ เจ็ดดาบเพราะยังมีการทำอะไรลับหลังอยู่ และอาจจะเป็นการส่อง อาจจะเป็นการแอบคุยอย่างที่บอกว่ามันเป็นความลับนะคะ เปิดไพ่ไปอะนะ ต่อไป เซมซี่ ไปต่อไม่ไหว ถ้าเหนื่อยก็เปลี่ยนคนนะคะ แอบรัก เพื่อนไม่จริง เป็นเพื่อนที่ทำงาน ที่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ ประมาณนั้นนะคะ Deception เนี่ย เรื่องที่สิ่งที่เขาไม่จริงใจ ความไม่จริงใจ การไม่ ซื่อสัตย์ การหลอกลวง การใส่หน้ากากอะค่ะ มันเป็นปัญหาของความสัมพันธ์นี้อยู่ ถ้าคุณรู้สึกว่า คุณไม่อยากอยู่กับคนที่เขาไม่จริงใจกับเรา ก็ move on เดินออกมา เจอคนใหม่ที่โอกว่านี้ดีกว่านะคะ เพราะว่าเขาทำอะไรลับหลังเราตลอด แอบคุยคนนู้นคนนี้ตลอดเลย ถ้าคุณรับได้ก็อยู่ต่อ ถ้ารับไม่ได้ก็ ถอยออกมาเดินออกมาเถอะเนาะ โอเค คลิปของชาวธนูก็ประมาณนี้นะคะ ไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ